ไม่ต้องรีบเรียบไปซ้ายอย่างนี้นะตาม
อ๋อ
เออไม่ต้องไปนู่นตรงไปตามนี่เลย เกียร์ไหวก็ไปถ้าไม่ไหวก็ลด ดูวิธีการสังเกตเอาระวังรถเลี้ยวนะ อันนี้มันเป็นถนนเล็กใช่ไหม
ครับ
เออไปทางนี้ก่อนปิดไฟ ตอนนี้เรากำลังฝึกนะครับมือใหม่ให้ฝึกให้ออกถนนนะครับ ซึ่งไปตามจุดต่างๆมันจะวกไปถึงนู่นไหมถึงถนนใหญ่ไหม
ไม่ถึงพี่เส้นนี้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาตีวนออกมา อันนี้ก็ขับไปตามถนนต่างๆเป็นครั้งแรกที่ผมมาเห็นถนนเส้นนี้เหมือนกันนะ แล้วก็คนขับเป็นเป็นคนที่อยู่บ้านแถวๆนี้อยู่แล้ว นะครับแถวนี้เขาเรียกว่าอะไร ตามเอทาย
ผมไม่รู้อ่ะพี่
ไม่รู้อ่าโอเคเพราะว่าไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน <laughs> เออไม่ต้องเร่งมากนะเดี๋ยวมันจะร้อน
ครับ
เออ เพราะตอนนี้เรามาเห็นพร้อมกันเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคนคนขับก็เพิ่งหัดรถด้วยนะครับ แต่ว่าที่สอนให้เพราะว่าอยากให้มีประสบการณ์เฉยๆถ้ามันดีก็ก็เสริมกันไปถ้าไม่ดีก็กลับสู่จุดเริ่มต้นนะครับเราก็มีวิธีการสอนอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเรียนวันเดียวจะไม่เป็นนะครับชะลอ ทางที่เราไม่คุ้นต้องมีชะลอบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวมันจะเลยโค้ง แถวนี้โค้งเยอะมากๆนะครับ แถวนี้ บ้านหนองไม้แก่นอำเภอภักดีชุมพล นะครับซึ่งวันนี้ผมก็อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับภักดีชุมพล ก็สอนนอกสถานที่ครับมันไม่ซ้ำซากจำเจอยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหน นะครับ
ลุงลุงจ๋า
<laughs> ถ้าพร้อมออกตัวได้เลย ไปเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นการออกถนนนะครับ เป็นครั้งแรกในถนนเส้นนี้นะครับครั้งแรกในชีวิตของถนนใหญ่ ถนนหมู่บ้านชุมชนเปลี่ยนเกียร์ โอเค เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองพยายามประสานเกียร์ให้ แบบว่า อย่าทิ้งจังหวะไว้นานเกิน
ครับ
ข้างหน้าเป็นทางโค้งอันตราย ชะลอไม่ต้องเร่ง ใช้เบรกควบคุมจังหวะ พวงมาลัย ไม่มีเส้นก็กะเอา ไหลไป อันนี้เป็นการสอนสดๆเลยนะครับซึ่งผมไม่เคยเห็นถนนเส้นนี้เหมือนกัน คนเรียนก็อยู่บ้านแถวนี้ก็จริงแต่ไม่เคยออกมานะครับ ไม่เอาไหมไม่ถูกไม่ถูก ขึ้นเลย เอออย่าพยายามโยกเกียร์เดี๋ยวมันจะพลาด นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิดีโอนะครับเราจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดเพราะฉะนั้น นะครับท่านไม่ต้องคิดเยอะนะครับแต่ละคนเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นเหมือนกันแหละนะครับ และนี่ก็ออกถนนใหญ่นะครับนี่ ก็ฝึกให้เป็นพื้นฐาน เพราะว่าถ้าไม่สอนก็จะออกไม่ได้นะครับไม่กล้าออกเราไม่รู้ว่าวันไหนจะกล้านะครับ เฉลี่ยความเร็วได้อย่าเร่งอย่างเดียว เบรกบ้างอะไรบ้าง จำแรงเหวี่ยงของมันไว้แสดงว่ามันเยอะไปนะความเร็วอะ เอาไปปรับใช้ไม่ใช่เราเร่งเร่งเร่งเป็นอย่างเดียวต้องผ่อนเป็นต้องอะไรเป็นต้องมีรายละเอียดการขับ โค้งเยอะไหมเนี่ยทาย
โอ้ยสุดๆพี่ครับ
เออเพิ่งเจอครั้งแรกอาการเป็นไงบ้างการขับของเราอาการมันเป็นยังไงบ้างมีเกร็งมีอะไรบ้าง
มีครับเก่ง
เออมีเกร็งมีอะไรบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าครั้งแรก
ครับ
เออคิดไหมว่ามันจะ
ไม่เคยขับรถ
คิดไหมว่ามันจะขับมาได้ขนาดนี้
ไม่
เออเหมือนฝันนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงแค่เราฝึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัดสินใจเรียนดีที่สุด อย่าให้คนนั้นคนนี้สอนมันมันมันกลายเป็นว่าหลายโจทย์หลายปัญหาหลายคนบอกมันกลายเป็นมั่วนะครับ กว่าจะเป็นได้ก็ต้องมาตามแก้ไขกันอีก นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ก็สำหรับเทปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเพื่อเป็นให้ดูพอสังเขปครับว่าคืบหน้ายังไงบ้างสำหรับคนที่ ตัดสินใจอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้เลยนะครับ มันเป็นไปได้แน่นอนระวังเลยจะไปเบียดเขา